วิธีการใช้ Transition แบบนี้ ที่ทางเพจของเราได้แจกฟรีไปนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เราเปิดโปรเจกต์ของเราที่เราต้องการจะตัดต่อมาก่อน แล้วก็เปิดโปรเจกต์ที่ผมแจกไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบทางฝั่งซ้ายนี้นะ แล้วก็ทำการตัดต่อคลิปของเราแบบปกติเลย แล้วก็เข้ามาที่ Transition ตรงนี้นะ ในนี้ก็จะมีแบบ Transition ย่อยอีกเพียบเลยนะครับ มีมากกว่า หนึ่งร้อย รายการแน่นอน ก็สามารถเลือกเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหน อันนี้ผมจะใช้เป็นแบบซูมนะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ก็จะมี Transition แบบนี้นะครับ ก็ให้เราลากมาใส่ได้เลย โดยก่อนที่จะลากมานะครับ ให้เราคลิกที่ Transition ที่ต้องการก่อน แล้วก็มากดติ๊กตรงนี้ แล้วก็กดติ๊กอัน วี หนึ่ง ออกนะครับ ถ้าใครลืมกดมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย มันก็จะมีวิดีโอมาด้วย ก็ให้เราไปติ๊กก่อน ติ๊กอันนี้ แล้วก็มาติ๊ก วี หนึ่ง ออก คราวนี้เราก็ลากมาใส่ได้เลย มันก็จะเป็น Transition แบบนี้เลย ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ของ Transition มาด้วยนะครับ และในนี้ก็จะมีพวก Color Preset ให้พร้อมเลยนะครับ จะมีอยู่หลายแบบมากเลย สามารถไปเลือกใช้ได้เลย โลโก้ก็จะมีเหมือนกัน ก็เข้าไปข้างในได้เลยนะครับ ก็จะมีแบบให้เลือก ทั้งหมดนี้ก็จะสามารถแก้ไขได้ทั้งหมดเลย เลนส์ flare ก็จะมีเหมือนกัน สำหรับนำมาประกอบวิดีโอของเรา และก็ยังมีเอฟเฟกต์สำหรับวิดีโอด้วยนะครับ จะมีอยู่หลายประเภทเลย จะเป็นพวกแสงเอฟเฟกต์มีหลายประเภทตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะครับ สามารถทักมาขอรับกับผมฟรีได้เลย สำหรับลูกค้าที่ซื้อปลั๊กอินของเราไปทุกท่านนะครับ แจกให้ฟรี สามารถโหลดมาใช้ได้เลย รับรองงานวิดีโอของคุณจะดูโปรขึ้นแน่นอน